วันนี้แพไรอันพามาเที่ยวสวนสาธารณะนะคะ ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ พากันเดินมาเรื่อยๆนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ อันนี้จะมีสนามเด็กเล่น ใหญ่นะคะ มีของให้เด็กเล่น ไรอันจะชอบมาที่นี่ ไปลูก อากาศตอนนี้กำลังดีนะคะ ไม่ไม่หนาวไม่ร้อนนะคะ มีลมบ้างเล็กน้อย ไป let's go เดินลูกไป ตอนนี้ไลอันสามขวบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นวัยที่ที่จะต้องไปเนสเซอรี่แล้ว พอดีว่าทางนี้เขาจะเปิดประมาณเดือนมิถุนา แล้วก็ช่วงนี้เขาก็จะปิดเพราะว่าโควิดอะค่ะ เนสเซอรี่เด็กก็ปิด อันนี้มีฝนตกเมื่อวันเมื่อวานยังมีน้ำขัง ไบอันกับป้ายังคุยกับเพื่อนอยู่ฝั่งนู้น นี่นุ้ยเอามาฝากก็จะเป็นเหมือนสวนสันทนาการนะคะสำหรับประชาชนเขาจะมาออกกำลังกายมาจ็อกกิ้งนะคะ แล้วก็เป็นที่พาเด็กๆมาเล่นนะคะโอเค นี่เอามาฝากแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพาน้องไปเล่นก่อน